ตามหลักพระพุทธศาสนาทั้งของไว้พัดเจนในว่าทานทุนภาวนามีการให้การรักษ um. าสามระด uh well ับก <t driving humano an> ันในการปฏิบัติธรรมการบริจาคทานของทายกทายิกาทายกทายิกาแปลว่าผู้เสียสละจิตปัจจัยและกัติยพั์ เามาถวายในะทํากลางสงหรือเสียสละผู้เทียบไปในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าพาเยกและพายุกาคำว่าพายกพา,ายุายกาางานเป็นผู้เสือฉลาแล้วเป็นผู้ให้แล้วเป็นผู้เกล่อยแล้ว ทรงู้สร้างความดีให้ซึ่งกันโยกันแล้วเลือกราชาเยกะเลือกราทายุยก,ยาายกาอย่างนี้เป็นที่ให้ผู้เสียสละก็เลืกอกราทา,ทายกพาหยุกาเป็นต้ตนต่อการให้การช่วยการเสียสละนี้ก็เรียกว่าการมาเพ็ทงทานนั่นเองเยกตัวอย่างเราจะทำบุญบ้าน อพราะมุลุ่มคกจะประสงค์งให้ตัวเองเจริญตึกบ้านใหม่ก็ฉลองกันบรรพุปรุสงกันแต่ของบ้านนั้นก็เรียกว่าทาเยกพายิกาเป็นผู้ทำบุญเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ให้วละเชื่อได้าดยตัวเอ,องแล้วก็ให้ผู้ใชยาว่าทายกขยิกาเป็นต้นแต่ผู้ปฏิบัติธรรม ในพระรพุทธศาสนาก็เรียกเราอุบาสกเรียราอ,ยอยุบาติกา,อายอมปฏิบัติและรับสาว้ยึดถึงอุโบกชนในขหนดองแตาจะกลางและกรรมาบทสุดครบจึงเรียกเราอ,ยอยุบาสกอุบาติกาสาวยึดจิตใจมีความหมายอย่างนั้น อุบาสกบาิกานั้นรักษาศีลรักษาอุเบสศก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรมเมรรมะปฏิบัติหงขาวหงขาก็ถือว่าบวชเป็นการบวชเมตถมะปฏิบัติถ้าปฏิบัติธรรมแล้วก็เรียกอยุบาสกบาปิกาแสดงตนป่ออุบาสกบ้างแสดงตนป่ออุบาสิกาบ้งงบาบง ได้รับกรรมฐา,านแต่กรรมานศีลสมา,าสสมา,านกรรมฐา,านงั้นแล้วก็เอามาประพฤติตนและปฏิบัติใ้กระตนตัวเองก็มีธรรมะมีสูงสมาธิปัญญาอยู่ครบตรงการกำหนดจุดให้สูตรปัญญาะเรเองปฏิปารฐานคือมรรคอริยสัตรก็มีสูงสมาธิปัญญา มีสตินัำประญาพยะอ,อยาดุพุทธิะไห้ได้นั้นนะอดาุพุทธิะได้ดีแล้วกะถือท่านเหล่านั้นมีธรรมะแล้วมีการปฏิปตสปฏิบัติรอบแล้วเป็นมหาสุขแล้วนั่นก็เรียกว่างองค์ภาวนาการภาวนาเนี่ยต้องการจะให้มันสุดขึ้นมาให้ใจสะอาดในดรวงสุขเรืงใจ มีประโยชน์ึ้หลักที่ปฏิบัติธรรมมากไม่หน้อยแต่การทำถวา,า,า,ายสงฆ์ทานสังฆะเรอยากถวายสงไม่จะเจาะจงกับพิสุฆรูปหนึ่งรูปใดกห็กห,กหามไม่ได้ถวายไม่ข้ามต่างสงการถวา,ายสงก็คือไม่เจาะจงเรียกอย่าสงฆ์ทานแต่ถวายโดยเจาะจงเรียกอย่าปุคลิกสาน บุคคลิชาทนเนี่ยถวายกต่หมื่อเดียวและท่านเดียวองเดียวก็ได้บุญไม่ใช่ไม่ได้แต่ได้ไม่มากได้มากไปสังคทานให้ทานทพ่ไปไม่เจาะจงยกตัวอย่างของท่านเหวนส่วนต่างถนนส่วนสาสาะประโยชน์สุสเสดเบนานะามือลอระรับทานที่วไปไม่เจาะจงหรือสร้างโรงทานเป็นต้น เป็นประโยชน์ชุ่มดอนพระพุทธเจ้าเป็นปัจจาเป็นประโยชน์ชุ่มดอนให้กระต่างเรืองทานให้ทานเพื่อไปทุกอย่างตลอดกระทั่ง,ทงเครื่องสมิน,นทิพปาพรให้ทา,างข้างทางกัจจานาให้ายาจก,ก,กยาจกมาดเพกเที่ยปากโดยที่มาขอทานบางอย่างไม่ขอก็ให้ทานบางอย่างขอถึงจะให้ การให้ทานนี้ก็ตามขอเสรินพรท่านคือบาปกับดิกาทั้งหลายถ้าเราให้ของเขาไมา่ดีไปเราจะได้ของไม่ดีกลับมายกตัวอย่างอาตมานี่เองเดือดใหม่ใหม่ผือพราดกลอยู่สามไกลปวายยังตาไปแล้วก็ไม่ราว่าพานี่มันขาดมันขาดมาจากร้านค้าน้งตากรเห็มไม่ได้ ถ้าเราไปบางสกุลกลับมาสื่ข้างสี่คราวก็ได้พาขาดมาทุกครั้งอันนี้ทานก็เหมือนกันทานโดยเจตนาทั้งท่านสือบริจาคองนั้นก็บริสุทธิ์ด้วต่อบริสุทธิ์ทางของเครื่องยัตถุกพยาทานต่อบริสุทธิ์ท้งจิตใจด้วยเจตนาทั้งท่านต่อต่อบริสุทธิ์ด้วยหรือมาถวายทั้งนีมานะ คาบริสุวามหมายของวัตถุทานนั้นก็ต้องบริสุทธิ์ได้มาด้วยความครอบธรรมไม่ว่ามาเดไปโกงใครเข้ามาทำด้วยความเหนื่อยยากจึงบริสุทานที่ให้แล้วบริสุธิ์เจตนาก็ให้แล้วไม่หวังผลตอบแทนแต่ประการใดก็เรียกว่าเจตนาบริสุธิ์ถ้าให้หวังผลตอบแทนก็หมายความว่าเจตนาไม่บริสุธิ์ต้องการได้ของ ให้ตรงตาแลกเปลี่ยนตรงการค้าตรงการค้าขายไปแลกเปลี่ยนกันไปตามวัตถุของบุคคลที่แลกเปลี่ยนกันนั้นอย่างนี้เรียกรายารปกติทานธรรมดาทานที่สูงต่านนั่นแล้วก็ให้ไม่วังผลตอบแทนจะเอาไปทิ้งไปว่างอย่างไรก็ตามใจงนงมาบริจาคแล้วก็ขึ้นใจดูใจ บริจาคไปแล้วพนานบริจาคนี้ก็สบายอกสบายใจหลังจากบริจา,าคใจ,ใาาจากแล้วก็พื่นใจในการการกุศลที่ตนบริจาคและได้กระท์แล้วทานได้กระท์แล้วทั้งอดีตที่ผ่านมาเวลาอนาคตเราก็าชะลแต่ชะลาจะไปไว้เกลื่อนไขประการใดก็นีนนทน้ทั้งาทานไว้เราได้ทำบุญไว้ทั้งอดีตและเมื่อชาติตั้งก่อน ตลาดรายการปัจจุบันนั้นเราก็ดีอกดีใจขื้นใจจ้วยวงเปิดสอนที่เราทำท่าให้กับตนเป็นประการสำคัญไม่พึ่งบุญไม่พึ้งทานี่เราภาวนาไว้อย่าไหลเกลมาปฏิบัติกรรมฐานบำเพ็ญจิตภาวนารักษาเบิกบดงดเยื่อสิ่งพื่อลาสามานทั้งหลายจิตใจก็ใสสะอาดโดยสุธทานให้ท่านถึงตะบริสุดด้วย ทานบริสุทธิ์ที่บริจุทธิ์จุดก็บริสุทธิ์จุดจะบริสุทธิ์ได้ต้องสมาทานศีลบำเพ็ญศีลจุดจะสะอาดหมดจดได้ก็ต้องภาวนาจเจริญปัจจุบันถือกา,ายกายเวทนาจิตรมทานเนี่ยมีสามประเภทจิตกรรมสำหรับทานปฏิบัติทานข้อตรนคือให้ดีเชื่อไม่เป็นลายให้ไปอย่างนั้น ให้ตาหวังผลแล้วตาแพนได้บุญแล้วกุศลให้กับตัวเราหรือให้เพื่อหวังผลจะแลกเปลี่ยนเป็นต้นท้ายก็ถือว่าอย่างกลางให้แล้วไม่หวังผลตา,าแพนละไม่ต้องตามอันใดจยู่ตอต่ให้แล้วไปเลยผันไปไม่จดไม่จําไม่จำไม่จดไม่จดไม่จําเพราะตาทานนั้นไม่หวังผลตาแพน ทางขั้นสูงของภาวนาจากบำเพ็ญศีลภาวนาแล้วจิตก็ใสะสะอาดบริสุทธิ์ฐานก็บริสุทธิ์เจตนาออกมาก็บริสุทธิ์ถ้าจิตใสสะอาดถ้าเะามาบำเพ็ญศีลปฏิบัติกรรมฐา,านจิตใจก็สูงขึ้นไปตามมาจากขั้นานสามารถจะกำจัดความเชื่อจากตัวได้หวังผลไป้สืมรักสูบผล จากสมบัติมนุษย์เรียกว่าสมมนุษย์สมบัติในหวังผลตายถึงใหวังสมบัติติดมุ่งมากจากธนานิพพานสมบัติได้เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าเคยประชาเป็นประโยชน์ทั้งแดนในหวังผลใดๆทั้งเครื่องสะดิ้นพิมพาพรก็ขอให้ไปได้ข้างพระมังกรอยู่เดื้อง่สะก็ขอให้ไป ทุกเป็่งทุกอย่างให้หมดที่หลังผลพระโพธิบบยามในนาพระตาด้วยหน้าต่อไปไม่จำเป็นต้องแค่นั้แนแต่หน,น,นายเมตหนยนาก็ให้เป็นทานได้คลักออกไปได้ดวงจิตดวงใจงใสสะอาดก็สามารถให้ทานได้จ้าตาเป็ของข้านดยแต่พระชาลีรักคหามดวงจิตดวงใจนั้นคล้ายว่าเคพื่องกคุคึก เลื่อมคืวิกจนาคือแม่รรมาสีแต่สาม,มารถให้ทานไปได้เช่นเดียวกันอันนี้ทานท่านสูงที่สุดนะแล้าวการดีหลัางขัดขันโปรติยาณในนาพฤติการเบือบเอเ้องหน้าสุดต่อไปทานตรงมีหลายประเทศยท,ยท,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 ที่ไล่ขยายข้างอาทานเอาไว้ถัดปเอาไว้กระถิ่นมีคนแย่งกัน่า อันนี้สองระถินดีหรือตป,ปาดีบางท่านก็ว่ตาตาอันดีสงสงูงกตะถิ่นบางทาง่านกขวกระถินสูงตาตาไม่ใช่อยู่ตรงนั้นอยู่ที่เจตนาของท่านบางคนทําบุญมา,ากมาแต่กองแต่ไม่ได้บุญเลยจิตไม่มีความสุขใจไม่สบายต้องเดือดายทานน่าจะเพือ่อดายมั้ยแต่ทานไม่ไปรเพฤติ โมยมาเพินมติดกับภาวนาแล้วมันก็มาสามารถจะช่วยได้เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าจึงบอกทำให้ครบสามวาระทานแล้วก็ศีลภาวนาทานรายให้กันเที่ยไปงเป็นธรรมดาแต่ศีลปฏิบัตินี่จะได้ตัวเ,เองมีภาวนาขึ้นแล้วจะเกิดเมื่อตาจะให้ทานท่านผูดด้ใดก็เอาของดีให้ของเสือจะไม่ให้ ให้ดีก็ไปได้ดีตอบแทนมาให้ของเครื่อเขาไปก็ได้ของเครื่อตอบแทนมาถ้าทําให้เพื่อนเพ้ตามกํนหนดเหยียวตามวาระแล้วก็มือทานถึงละพยวนาถ้าเป็นไหนมีอสยาสายน้ำใจงามแตะเป็นถึงด้วยงาถึงองเอาคามออกหน้าถ้าหากว่าอัสยาสัยไม่ดีไม่สนใจจะให้ทานไม่สนใจเมตตาจะช่วยเหลือท่านผู้ใดเลย ก็มาสามารถจะเข้าถึงองค์สิณดาแต่จึงเอาทานออกมาเป็นอันดับหนึ่งขอที่พึ่งแห่งสองติดติเป็นจุขสมีสุมีสมาธิจจตใจก็สะอาดหมดปลอดทานของท่านก็บริสุทธิ์เจตนาก็บริสุทธิ์ภาวนาเขาหยุดเจริญุ่งเรภาวนาทาน้นก็ได้ผลเห็นทานตา้วยการทำาดยความตั้งใจทำโดยจิตเป็นตุดสม ทำด้วยอัรมอมดีมีปัญญาไม่หวังผลจะแลกเปลี่ยนปฏิการใดสามารถให้ทานอันนี้หรือพิกผลให้เจดียามันดาปุยญาตายายหรือผู้ศึดตายจากโลกตะแลวคือสมบูริยเทพหรือท่านสุกเกยจะเป็นเิดามันดาปุยญา,า,ญายตาย,า,า,ยา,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 ายที่จะเป็นญาติน้อง้องเดีเยวการสายโวยสุดเดียวกตาตามถวายันะทานให้ ยให้เจ้ากรรมเนยเวนเจ้าเวนเนกรรมภานั้นอาจกระเด็ดผลในปัจจุบันถ้าเจริญกรรมฐานเรียแล้วทานจะเห็นทันตาในปัจจุบันนั่นเองแต่เราไม่สามารถมาเพ็นถึงสุกภวนาได้ภานนั้นอาจจะล่าชาอาจจะมาได้ผลทันทีแต่ประการใดจุดนี้เป็นกุศลมหากุศลมหากุศลสุกตาด จะเพิ่นกระเดืองหารไทยใช้สะอาดไม่ได้ทานนั่นจะส่งผลทันทีในปัจจุบันในขณะนั้นจิตใจก็สบายจิตใจก็มีความสุขลาสจ่าทุกสมมาตถนาทุกประการขออนุโมทนาสาธุการแก่ผู้เบื่อเมตธรรมะปฏิบัติและเยีวยผู้ถวายทนางาชาในเอกบาทนี้นะจึงเป็นมหาครุดบงบรรดาที่กวาบตั้งใจมา ทางใจจะถยายทานให้กับใครหรือท e ิพย์ให้กับบิดามดามด้วทิพเตยหรือทิพย์ตกยากไรอยู่ที่ไหนประการใดหรือเจ้าเวรในกรรมเจ้ากรรมในเวรจงมารับส่วนเอกของของเรานะบัดนี้ยักษ์เทพันเตยสังเกยเพื่อนนมขอบูชาพระพุทธเจ้าส่วนที่สองขอถึงพระสงค์ส่วนที่สามขอถึงถึงประสงค์ถึงตรงธรรม จะปฏิบัติกรรมฐานจะได้รับยินอนุโมทนาส่วนกุศลลับท้ายสายเลื่อนตันหรือประการที่มีสี่นั่นเล่าจะขอทานาดูถึงเต่เพืจะเลี้ยงรลาปายจขท่องไปจะพบสมารักส่วนทานการกุศลของท่านผู้บริจาคในโอกาสคั้นี้เพยายมดื้ห้าต่อไปขอเจ้าเวรเจ้าตามจงให้เฮ็ดสามเสียอย่าช่างเวรช่างตามต่อไปเลย เป็นงลดเว้นลดรมอย่าจองเว้นจองกรรมจำชนะกรรดูการอย่าจองเว้นจองกรรมกัปฏิการใดบริจาคจิตใจเสียสละความเพื่อจะเตือไปจะได้มีเวรมีกรรมมีภัยต่อตัวเองต่อไปตัวเองก็บริสุทธิ์ลาพระจากมือนถึงเพ่ไปไหนก็สะดวกไปไหนก็สบายปลอดภัยชีวิตก็ทับถิน อาจจะมีชื่อพึงปเสียท่านตายสิทานติลภานาครบสามวาระจิตใจท่านจะได้เป็นมหาปุถุคของจะไปกราบแห่งโขนจำโดนใดท่านที่ปฏิบัติทำได้ด้วยบริจาคทานด้วยเสียชละได้ด้วยเป็นทั้งทายกเป็นทั้งทายุิกาเป็นทั้งอุบาสกเป็นทั้งอุบาสิกาเป็นทั้งผู้ผู้กรเป็นทั้งวิทยากร ครบเรื่อนกระบวนการแล้วจะไปเหนือมาใต้จะเกิดแทองเหินกันบดนได้จะไม่ตาสู่ออบายในโลกิดที่ละตายจบเรามแน่นอนพี่จะไปเกลดในถงฐานบ้านในมือบ้านเถืมหาเกิดถีอในเดนมือืฝึกต่ะไปแะการดูของจะไปเกิดแทองเหนกันบดนได้ประเทศถึงฐานไดจะมียะเวงขาธนาญาตเป็นนักราบเป็นบันดิ ตลอดตาจะมีลูกมีหลานก็ย่านอนสอนง่ายทิกกาตาตาตาที่สามา 3. จะไปเาาก่แทงโหินตะบนได้หรือประเทศถิ่นามใดก็ตามจะเติมไปด้ว้ยวเลือดประสาทแพทยศาสตร์จะเทมยาบาลอยู่ใกล้ชิดมีคนอุปการละมีคนช่วยเหลือตลอดกาลเวลาละตาที่สี่นี่แหละจะไปเกอแท,าทางโหินตะบ,บนได้จะมือแต่มหาวิเยาลัยลายศากษา ให้เรียนได้ศึกษาเล่าเรียนและมีวิชาการในนาโคตรการเบื้องหน้าศึกษทายประการที่ห้านั่นเราจะไปกอแทนงห็ประบนใดจะมีเครื่องครบพร้อมเดือยนมนุษย์สมบัตรพร้อมเดือยวสวรรค์บัตินิพานชมบัตร,นตรอน,นาโคตสุูกทายแส่เดือสบายปลอดภัยทั้งน้ำทั้งไฟเครื่องใช้บริขามเครื่องใช้การอันใดมีครบเครื่องประบวนการไม่หยอดเนื้อแล่ในใจจะประการใด จะทำอะไรก็ปลอดภัยไม่มีความเหยดจางไรในข้อสุดท้ายมีที่เพิ่มทางจิตใจก็ได้มาจากทานที่หน้าพยานาโคอ,อัตโนทนาสาธุการแต่คณะเจ้ภาพญาติเหยียดเมตธรรมะปฏิบัติในประพฤติศาสนาขอให้ทนทั้งหลายเข้าถึงจุดศธรรมเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติได้ขอให้ปฏิบัติโดยสิดต่อ,นอนเนื่องกันไป ให้มันเสมอต้นเสมอปลายคนทาได้ทําดีไม่โดยดีนักโดีกรรมบังก็มหมายขวามว่าทาไม่เสมอต้นเสมอปลายทาความดีถูกสถานที่ทํความดีถูกเหตุบุคคลทำทักษะทำความดีถูกกาลเวลาทําความดีไม่เสมอต้นเสมอปลายถ้าทาเสมอต้นเสมอปลาย ปฏิบัติกรรมฐา,านเสมอเติมเสมอปลายท่านจะได้รับผลอนุสงสมากสาปนาดังเด็กชื่อแกงเทียนานาณบัดนี้ขออนุโมทนาสาการแก่ท่านทั้งหลายผู้คข่ทำผู้ครบ่ครบุญขอให้เตนมหนือเหนื่อยเติมเสียให้ชีวิตท่านมีประโยชน์ในชีวิตในชีวิตอมีค่าเวลาจะได้มีประโยชน์แต่ชีวิตของท่านคือมีค่ามีาราคาแพง โดยตีค่าราคาไม่ได้ยาราคาเท่าไรไม่เหมือนเพชรมุนงจินดานตีราคาตามสลับตีราคาตามหนักบาปเป็นก้อนขุดนู้นมนแรงแค้นขุดนู้มือตะแหลมถังขุดนู้จะอยู่ไ,ได้ด้วยความเจริญขึ้กเจริญวัฒนาประสาพรสุขภาพเพราะการเ,เาาาราจริญรุ่งเรืองจงมีแต่ท่า,ทานทั้งหลาย ขอที่ผ่านจจะิมก็เดอยอายุยามาสุขภาพพละปฏิภาณธนาการเป็นบาน่จึ